คลุกง่ายกว่า เพราะว่ามันทีละน้อยเมื่อกี้เราใส่ทีละเยอะใช่ไหม มันคลุกยาก มันเอาข้างล่างขึ้นมายาก มันก็จะไม่ทั่ว นี้เราผสมทีละน้อยอ่ะเดี๋ยวเราใส่อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ทั้งดินขุยไผ่นะ ดินขุยไผ่ใบก้ามปูเอ้ยใช่ไม่ใบหูกระจง ที่เขาทิ้งอ่ะพ่อไปเก็บมา แล้วก็ ขี้ไส้เดือนขี้ไส้เดือนนี่เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับคลุกชั้นข้างบนให้ทั่ว เอา คลุกให้ทั่วเลย แล้วให้เขาบ่มให้เขาหมักไว้สัก2 อาทิตย์ แล้วเราค่อยใช้เอาถุงมือหลุดละ นี่นะครับหมักใส่กระมังใหญ่ๆแบบนี้ไว้ แล้วเดี๋ยวเราเพาะเมล็ดเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเอาดินที่ หมักไว้นะครับ เอาไปใช้ แล้วเรามาดูผลกันนะครับว่าพืชผักของเราจะงามหรือเปล่านะครับ ขอบคุณครับ